สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 6 พฤศจิกายน อายุ 18 ขึ้นไป และทุกๆท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ Page of Swords 10 เหรียญนะคะทำนายว่าท่านที่มีปัญหาการงานการเงินตั้งผ่านมานะคะ ข้างหน้าของท่านคือความมั่งคั่งนะคะ คือความสำเร็จนะคะ 10 เหรียญเป็นไพ่ของทรัพย์ของความมั่นคงนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ The World ดีนะคะบวกนะคะไพ่ใบที่2 The Emperor บวกทั้ง2ใบเลยนะคะทำนายว่าท่านจะมีโอกาสเพิ่มเงินในบัญชีของท่านจากทรัพย์สิน โชคลาภลาภลอย จากการแบ่งปันทรัพย์สิน แล้วก็จาก งานที่ท่านเคยลงทุนเอาไว้นะคะขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันนะคะ ทีนี้เรื่องความรักไพ่ใบแรกของความรักคือ8ไม้เท้าบวกนะคะไพ่ใบที่2คือ The Hermit บวกเหมือนกันบวกสันโดษบวกแสงสว่างนะนี่เห็นแสงสว่างนะคะทำนายว่าความรักของท่านนะคะ จะเริ่มพัฒนาไปถึงงานแต่งงานได้นะคะ8บวกนะคะ แล้วก็ แสงสว่าง The Hermit นะคะหรือไพ่ฤาษีนะคะ ท่านจะมีโอกาสได้โชคดีในเรื่องของความรัก จะเจอคนที่ใช่ จะเจอคนที่มีกำลังใจให้นะคะ มีโอกาสพัฒนาไปถึงงานแต่ง ท่านผู้ใดที่มีปัญหาอยู่เชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เมตตาให้กันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกของสุขภาพคือ Queen of Cups นะคะ ไพ่ใบที่2คือ โอ้10ถ้วย บวกนะคะทำนายว่าสุขภาพของท่านที่ป่วยจะหายป่วยหายไข้นะคะ ท่านที่ป่วยแม้เพียงเล็กน้อยเชื่อว่า ไม่ได้บานปลายอะไรนะคะ ทุกๆท่านคะ ท่านป่วยเพียงเล็กน้อยให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ อยากให้ทุกท่านหันมาออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ นะคะ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะ ทุกๆท่านคะ อยากให้ฝึกสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ แม้เพียงเล็กน้อยช่วยได้จริงๆนะคะ ฝึกกันนะวันละ5นาทีนะคะ ช่วยให้ทั้งกายและใจดีนะคะ แข็งแรงด้วย แข็งแรงในที่นี้หมายถึงสติเราตั้งมั่นนะคะ เวลาที่เราเจ็บป่วยเราจะไม่ได้รู้สึกทรมานมากนะคะ ขอให้ทุกท่านหายป่วยหายไข้นะคะ แข็งแรงนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือ9ดาบลบเนาะ ดูอีกใบหนึ่งอ๋อ The Chariot นะคะทำนายว่าท่านผู้ใดที่ไม่มีเบอร์ในใจนะไม่ซื้อนะคะ ให้ผู้ใหญ่หยิบให้ผู้ชายนะคะ ถ้าฝันเห็นบรรพบุรุษของท่านมีโอกาสโชคดีขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ มีโชคลาภ มี โชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะทุกท่านเป็นเศรษฐีกันนะคะ ลักษณะของคนวันพฤหัสเป็นคนวันครูนะคะเป็นคนที่มีปัญญาเป็นคนที่สามารถแบ่งปันความรู้ให้กับคนรอบข้างได้นะคะ สีที่ดีคือเหลืองทองส้มเขียวอ่อน สีไม่ดีคือดำน้ำเงินเข้มเลขที่ดีคือ5 7 14 23นะคะสุขภาพที่ควรระวังคือระบบย่อยอาหารความเครียดนะคะ ระบบภายในนะคะ อัญมณีคือบุษราคัมโกเมนไพฑูรย์แล้วก็แคทอายนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 6 พฤศจิกายน ขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้านร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ